4 ชั่วโมงนะครับ ขอนำท่านผู้ชมไทยญี่ปุ่นดินแดงหรือสนามแบงคอกสเตเดียมนะครับ เป็นเทปบันทึกการแข่งขันในศึก ทำเพื่อหนีตกชั้นเองก่อนหน้านี้เนี่ยผลงานแย่มากๆนะครับ
ครับ
5 เกมหลังสุด
FC เนี่ย1-2เช่นกันครับ
ก็เรียกว่าพอ ที่อาจารย์อาหารเองต้องไปทำทีม 19 ปีด้วย
ใช่ครับ
เยือนแอร์ฟอร์ซยูไนเต็ดจะได้เขี่ยบอลก่อนนะครับ เริ่มเกมขึ้นแล้วครับ แอร์ฟอร์ซวันนี้มาในเสื้อสีน้ำเงินล้วนเลยนะครับ ขณะที่เจ้าถิ่นแบงคอกยูไนเต็ดมาในเสื้อสีส้มกางเกงขาว จังหวะนี้เปิดเกมขึ้นมาเนี่ยสกอตบาร์ว่าจะเล่นดีมิเฟสด้วยนะครับ
ครับ ถือว่าเป็นการประกาศโผที่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ครับเพราะก่อนหน้านี้เนี่ย โอ้โหดูจังหวะนี้ครับโอ้โหโรเบียกัสลี่
โอ้โห จังหวะยิงไกล โอ้โห ถือว่าสุดยอดมากๆนะครับ ผมบอกแล้วครับว่าระยะทางเนี่ยไม่มีผลกับโรเมียนแกสไม่
โอ้จะหลอกลูกนี้หลายจังหวะไปหน่อยครับ เอ้าลูกนี้สกัดพลาดบอลมาเข้าทาง วัชรากรโอ้โห รีบไปหน่อยครับจังหวะนี้วัชรานุมาตรครับ
จะเพิ่มสีสันและความปูดปาดในเกมริมเส้นได้ดีขึ้นนะครับ จังหวะนี้หลุดขึ้นมาแล้วพอลเอ็กโรชิป โอ้โหเฉียวเสาออกไปครับเหลือเชื่อครับแม่ ลงมาสร้างสรรค์โอกาสให้กับพอลเอ็กโกโลนะครับแล้วโอ้โห
ได้ในเกมที่แล้วเนี่ยลงสนามอยู่เพียงคนเดียวครับสำหรับแบงคอกยูไนเต็ด
เอาพลาดครับแนวรับคมกิจคำตกเชือด คอฟฟี่ฮาแมนเล่นกับจูเลียสชูกบูมาวางเท้ายิงจังหวะนี้โอ้โหรับบอลเหมือนพระเอกเลยครับจบเกมนะครับ สรุป 9-0 นะครับสถานการณ์แบบนี้
สถานการณ์แบบนี้ครับถ้าหากว่าทางด้านสุพรรณบุรีเก็บ3แต้มได้เนี่ยก็จะเก็บเพิ่มเป็น72คะแนน
ลุงนัดสุดท้ายนี่ ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ยังสนุกและมี